สวัสดีจ้า
จิตคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้ไปชาร์จแบตไฟ จิตคือผู้รู้อารมณ์ไง
ถ้าเรานั่งปฏิบัติแล้วก็ ตัวเรามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันเป็นอะไรครับเกิดจากอะไรครับ
มันก็เกิดจากการภาวนานี่แหละมันเกิดจากสมาธิไง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพวกเนี้ย มันมีภาวะอาการเกิดขึ้นไม่ว่าจะตัวเบาตัวพองตัวเล็กตัวยุบตัวใหญ่มันเป็นได้หมดอ่ะ แต่มันก็เป็นสังขารคือการปรุงแต่งอะมันปรุงแต่งให้มีให้เป็นขึ้นมาไปตามเหตุตามปัจจัยของกระบวนการของการภาวนา ไอ้พวกนี้มันเป็นไปได้เวลามันเริ่มสงบมันก็จะมีอาการอันนี้ออกมาให้เห็น ทำไมเราเงียบล่ะ
ฟังอาจารย์ครับ
เสียงไม่ได้ยินเหรอเลย
อ๋อ ได้ยินหรือเปล่าครับ
เออ
อ๋อ พอดีผมเป็นคนไทยใหญ่นะครับ
เออ
เคยปฏิบัติมา
เออ
ที่อาจารย์ต่อต้านตอนนี้แหละผมเป็นไอ หมอดงหมอดูนี่แหละ
เออ
แต่ก่อนเคยปฏิบัติมาตอนนี้ ก็เลยยังไม่ได้ปฏิบัติครับ
อือฮึแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ไอสิ่งที่เราปฏิบัติมามันจะหายไปหรือเปล่าครับหรือว่ามีอยู่ตรงนั้น
เราต้องการให้อะไรหายไป
ไอเราปฏิบัติมามันเป็นยังไงครับมันจะมีอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าไม่มี
ไม่เข้าใจคำถามอ่ะปฏิบัติมีไม่มีหมายความว่าอะไร
อ๋อภูมิธรรมของเราที่เราได้มามันมีหรือเปล่าครับมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแค่นี้แหละครับ
ไม่เข้าใจอ่ะของเราที่ได้มาคืออะไรไม่เข้าใจ
เข้าใจอะ อ๋อ อืม
เราคำถามเราคืออะไรอ่ะ
ผมอยากถามอาจารย์ นรกสวรรค์ มีจริงหรือเปล่าครับอาจารย์ครับแค่นี้แหละครับ
ก็มีไง อืม
แค่นี้กันนะครับอาจารย์ครับ
อ่า ขึ้นมาให้ถามเนาะพยายามถามกันหน่อยเนาะไม่ใช่เงียบอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย มันเสียเวลาคนอื่นเขา สวัสดีจ้า
อาจารย์ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
อืม
ครับอาจารย์ผม เริ่มปฏิบัติตามอาจารย์นะครับที่ช่วงคลิปช่วงแรกๆที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้การบริกรรมพุทโธอะครับอาจารย์ ผมก็เลยลองไปทำตามอาจารย์นะครับบริกรรมนี้หมายความว่าผมอะ
อืม
เข้าพุทธออกโธนะครับอาจารย์แล้วมันเกิดอึดอัดตรงช่วงกลางหน้าอกมันอึดอัดมันลมหายใจสั้นหายใจยาวไม่เป็นระบบระเบียบอะครับอาจารย์ ผมควรดันผ่านในจุดนี้หรือว่าควรเปลี่ยนวิธีดีครับอาจารย์
ก็แค่รู้อะหน้าที่เราคือรู้ไงปกติลมหายใจมันสเปะสปะอย่างนั้นอยู่แล้วไงมันสั้นบ้างมันยาวบ้างหน้าที่เราคือรู้มันไงรู้มันเฉยๆให้มีสติจับมัน
โอ้
อยู่กับปัจจุบันขณะว่ามันกำลังหายใจเข้าสั้นหรือกำลังหายใจออกสั้นกำลังหายใจเข้ายาวหรือกำลังหายใจออกยาวให้เรารู้ตรงนั้นไงถ้าเรามีสติรู้มันได้ก็แสดงว่าเรามีสติสัมปชัญญะเพียงพอในการเห็นนั้นในการรู้มันอย่างเงี้ย
โอ้ครับถ้าเราไปพยายามควบคุมมันมันจะเกิดความอึดอัดอะไรพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่อย่าไปควบคุมเลยอย่าไปให้มันคิดว่าสั้นอย่าไปยาวอย่าไปสั้นอะไรหน้าที่เราคือรู้รู้ไปตามความเป็นจริง
โอ้ โอ้ โอ้ครับผมโอเคครับผมอาจารย์ผมเคลียร์แล้วครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
อ่าสาธุจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
ค่ะหนูสอบถามอาจารย์ค่ะพอดีก่อนหน้านี้หนูมีความคิดสมัยก่อนก่อนที่จะมาปฏิบัติอะค่ะ
อืม
หนูอยากทราบว่าสิ่งที่หนูเคยคิดตอนนั้นน่ะมันเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าหนูเคยฟังครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะเวลาที่
อืม
อย่างท่านเจอวิบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะ ยกตัวอย่างว่าเหมือนขาหักอย่างเงี้ยท่านก็จะไม่ไปรักษา ไม่ไปเข้าเฝือก แล้วก็ ปล่อยให้มันหายเองเพราะว่าเหมือนท่านคิดว่ามันเป็นกรรมที่ท่านจะต้องได้รับท่านก็จะรับให้มันจบจบ แต่แล้วก็มีช่วงหนึ่งหนูก็ <coughs> รู้สึกว่าเออเวลาเราปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกินยาหนูคิดว่าเออปล่อยมัน ปล่อยให้วิบากกรรมเนี้ยมันส่งผลไปเดี๋ยวมันก็หายไปเองอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวว่าจะชดใช้กรรมในส่วนนั้นไม่หมดและกรรมจะมาส่งผลต่อเมื่อสมมติว่าเราสมมติเรารักษาค่ะแล้วหายไปแล้วเดี๋ยวกรรมมันก็ต้องมาส่งผลที่เราอยู่ดีอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นความคิด ที่ถูกต้องไหมคะอาจารย์
เป็นความคิดที่ผิดน่ะเป็นความเห็นผิดคิดว่า อันเนี้ยมันเป็นลัทธิความเชื่อของกรรมเก่าว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นไปตามความต้องการหรือตามเหตุของกรรมเก่าอย่างเดียวคือรอให้กรรมเก่าส่งผลอย่างเดียวแต่ไม่สร้างกรรมใหม่ในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าจึงบอกว่ากรรมเนี่ยมัน มีทั้งในอดีตปัจจุบัน แล้วมันจะส่งผลต่อไปในอนาคตดังนั้นกรรมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกรรมเก่าอย่างเดียวมันรวมถึงกรรมปัจจุบันขณะ ดังนั้นถ้าเรามัวแต่รอกรรมเก่าส่งผลแต่ไม่สร้างกรรมใหม่ในปัจจุบันพระเจ้าบอกว่าลัทธิแบบนี้เป็นลัทธิความเชื่อที่เป็นความเห็นผิดที่มีความอันตรายที่สุดเพราะคิดว่าเออรอกรรมเก่าส่งผลต่อไปแล้วกันรอเหตุปัจจัยของกรรมเก่าแล้วกันก็จะไม่ขวนขวายในการสร้างเหตุปัจจัยในกรรมใหม่อย่างเช่นเราเจ็บป่วยได้ไข้อันนั้นเราคิดว่าเออเป็นกรรมเก่าให้กรรมเก่าส่งผลไปแล้วกันไม่งั้นเราต้องส่งผล
ค่ะ
เราไม่งั้นถ้าเราไปห้ามกรรมมันเหตุปัจจัยข้างหน้าก็ต้องไปรับผลอีกไม่ใช่นั่นเป็นความเข้าใจผิดอันนี้เป็นเหมือนพวกลัทธิ
ค่ะ
พวกโยคีฤาษีที่ไป
เครื่องมันเหมือนค้างอะค่ะอาจารย์ไม่ได้ยินเลย
ยืนที่ ใช่แต่น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตเนี่ย มันวิ่งนะสัญญาณไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินชัดหรือยัง
โอเคได้ยินแล้วค่ะอาจารย์
ได้ยินแล้วนะ
ค่ะ
คือถ้าเรามัวแต่คิดว่าเป็นกรรมเก่าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนลัทธิกรรมเก่าที่เคยผ่านมา คือในสมัยอดีตเนี่ยพุทธกาลเนี่ยพวกที่ฤาษีโยคีเนี่ยเขาก็ไปทำการทรมานกับร่างกายกันด้วยการยืนขาเดียว การนั่งไม่ยืนทรมานตนเองเพื่อเป็นการชดใช้กรรมเก่าแล้วคิดว่าการชดใช้กรรมเก่านี้จะสามารถบรรลุธรรมได้พระเจ้าบอกว่าเป็นความเห็นผิด
ค่ะ
ไม่ยอมสร้างเหตุปัจจัยของกรรมในปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้ที่รอกรรมเก่าส่งผลดลบันดาล จากอดีตชาติอย่างเดียวเนี่ยไม่สร้างกรรมใหม่ในปัจจุบันเนี่ยอันนี้เป็นความเห็นผิดที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นอันตรายมากเพราะกลุ่มเนี้ยจะไม่ยอมสร้างกรรมใหม่ในปัจจุบัน ดังนั้นถ้าเราป่วยเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ให้เรารักษา
ค่ะ
ไม่งั้นพระพุทธเจ้าคงไม่อนุญาตให้ทำน้ำมูลเน่าเพื่อเก็บดองยาสมุนไพรเพื่อใช้ในการรักษาโรคหรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้ไข้เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นหลักคำสอนที่ขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าโดยตรง
ค่ะ
การที่เราเจ็บป่วยได้ไข้ก็ต้องรักษาถ้ามีเหตุปัจจัยในการรักษาได้ก็รักษาไปเพราะนั่นถือว่าเป็นการที่เราเนี่ยรับผลของการกระทำแต่เราสร้างเหตุปัจจัยในกรรมใหม่เนี่ยในกรรมปัจจุบันเนี่ยเพื่อไม่ใช่เพื่อหลีกเลี่ยงกรรมแต่เพื่อสร้างเหตุปัจจัยในใหม่ในปัจจุบันกรรมก็คือสร้างกรรมของการแก้ไขปัญหาของความทุกข์เฉพาะหน้า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วกรรมมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วยังไงก็ต้องรับผลของกรรมแต่ไม่ใช่หมายความว่าเรารับให้มันจบๆไปไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่ความเห็นถูกต้องตามหลักคำสอน
ค่ะ
อืม
จริงๆจริงๆก่อนมาถามหนูก็เหมือนมีคำตอบในใจแล้วแต่หนูอยากได้ยินอาจารย์แบบยืนยันแล้วก็อธิบายตามคำสอนพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วก็
อืม
หนูอยากให้อาจารย์แนะนำหนูนิดนึงค่ะในการปฏิบัติ การเป็นลูก ทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีให้กับ แม่กับพ่อโดยทุกวันนี้คือหนูเห็นต้นสาเหตุแล้วค่ะคือคุณแม่ ค่อนข้างจะเปลี่ยนยากอะค่ะ อาจารย์คุณแม่หนูจะเป็นคนที่ หนูจริงๆหนูสงสารเขาอะค่ะที่เขาเป็นแบบนี้คือเขาจะ มีคำพูด มิจฉาวาจาคือแบบว่าจะพูดในสี่ข้อที่ไม่ให้ทำอะเขาค่อนข้างจะทำทุกข้อเลย
อืม
แล้วหนูก็รับรู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้แต่หนูก็ คือหนูกับน้องสาวอะค่ะก็พยายามทำและก็คือพาไปวัด ไปฟังธรรมแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดนาป่าพงอะค่ะที่มูลนิธิพุทธโคตอะไรเงี้ย
อืม
คือหลังจากที่ทำแล้วตอนแรกหนูก็คิดว่าคือวันนั้น
อืม
ก็คิดว่ามันจะแบบเหมือนมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ แม่กลับมาก็แม่ก็มีการนั่งสมาธิแต่หนูคิดว่าหนูมาพิจารณาแล้วคือการนั่งของแม่ค่ะเหมือนแม่จะเหมือนกับนั่งแล้วอ่ะเขาจะมองคนอื่นแย่แต่มองตัวเองดีอะค่ะ เหมือนกับก็ยังมีคำพูดที่ไม่ดีกับคนอื่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็คิดว่าแล้วหลังจากนี้ หนูจะต้องทำยังไงดี แบบหนูก็อยากให้คุณแม่
ก็วางเฉย
ค่ะ
วางเฉยอย่างเดียวถ้าสอนแล้วพูดแล้วฟังอะไรไม่ได้เราต้องรู้จักคำว่าพรหมวิหารสี่คือวางอุเบกขาให้เป็น และระหว่างแนวการวางอุเบกขาเนี่ยก็พยายามทำความเพียรภาวนาในการที่จะเจริญเมตตาเผื่อเขาให้เขาเปลี่ยนการกระทำเหล่านี้ได้หรือในระหว่างนี้เราก็สามารถให้เหตุให้ผลให้เหตุปัจจัยว่าแต่ละอันแต่ละอันที่แม่ทำอยู่เนี่ยมันมีผลมีโทษ ชี้โทษชี้ภัยให้กับเขาได้เห็นก็ทำไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาต้องดีขึ้นไม่ต้องไปคาดหวังหน้าที่เราคือสร้างเหตุไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งมันได้เมื่อไหร่เขาบริบูรณ์สมบูรณ์เขาดีขึ้นเมื่อไหร่เขาก็จะดีขึ้นเองตามอินทรีย์บารมีของการสร้างเหตุปัจจัยทั้งของเขาทั้งของเราหน้าที่เราถ้าเราอยากจะอนุเคราะห์เขาเราต้องวางอุเบกขาให้เป็นอย่าไปยินดีร้ายอย่าไปอยากเราสอนไปสอนไปแนะนำไปชี้โทษไป
ค่ะ
แต่ทำไปแค่นั้นนะเขาดีขึ้นตอนไหนก็ตอนนั้นไม่ต้องไปคาดหวังเพราะถ้าคาดหวังเราก็จะมานั่งทุกข์ใจว่าทำไมเขายังเป็นอย่างนั้นทำไมเขายังเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยให้เราชี้โทษไปเรื่อยๆบอกกล่าวไปเรื่อยๆแล้วเราก็วางอุเบกขาไปเรื่อยๆแค่นั้น
ค่ะคือเหมือนทุกวันนี้หนูแทบจะแบบไม่กล้าที่จะพูดอะไรเลยค่ะเพราะว่าบางทีพูดไปอ่ะเขาก็เหมือนกับว่าเราเถียงเขาเราเก่งอะไรเงี้ยมึงเก่งอะไรเงี้ย มันมาเถียงมา คือเขาคิดว่าปัญหาจะจบได้คือเราต้องไม่พูดคือปล่อยให้เขาเหมือนเราต้องฟังเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนมันบั่นทอนนะคะคำพูดที่เขาพูดขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็ทำให้สถานการณ์ในครอบครัวมันดาว
นั่นอ่ะ ปัญหา ปัญหาคือเราจะส่งเคราะห์คนอื่นแต่เราส่งเคราะห์ตัวเองไม่ได้นั่นแหละปัญหาคือเราอยากจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับแม่เราแต่เรายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือเราพยายามจะแก้ไขคนอื่นแต่ไม่ยอมแก้ไขตัวเองเราพยายามจะแก้ไขแม่เราให้พูดดีๆกับเราเพราะไม่งั้นเราจะดาวเราจะมีภาวะของการอะไรอะภาวะทางใจที่มันไม่โอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่คิดจะแก้ไขตัวเองว่าทำไมเราไม่เป็นคนที่จะวางอุเบกขาเสียเอง
ค่ะ อืม
ทำไมเราไม่เป็นคนวางได้ว่าเออกระทบแล้วภาษากระทบมาทางหูเราสามารถวางได้สักแต่ว่า
ค่ะ
จีบปากจีบคอพูดทำทำไมอ่ะ
รู้สักแต่ว่าได้ยินไป แล้วก็ทิ้งอารมณ์ไปก็คิดไปว่ามันเป็นธรรมดาของเขาเช่นนั้นเอง
กูไม่ทำนะไม่ธรรมชาติข้ามปี
ค่ะ
กูฟังช่วงเวลาใกล้เขาดาวปีใหม่
ทำไมเราคิดจะไปเปลี่ยนจากเขาทำไมเราไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเราก็ต้องกลับมาพิจารณาที่ตัวเราเองด้วย
5 4 3 2 1เราจะเจริญอานาปานสติข้าม
ค่ะ
กันเลยที
ปี
ค่ะ
เดียว
อืม
อาจารย์เป็น
เราจะภาวนาข้ามปี
คำแนะนำที่ดีมากๆเลยค่ะคือจริงๆเหมือนกับว่า
เพื่อละทิ้งอกุศลเร็วๆชั่วๆของเก่าประดิษฐ์ประดอยเพื่อก้าวเข้าสู่การเจริญ
หนู เหมือนพอจะรู้และเข้าใจแล้ว
ทำให้เป็น
กุศลของ
ต้องทำยังไงแล้ว
ธรรมชาติไม่ได้
ใหม่ข้ามปี
ค่ะแต่ว่าบางทีเราก็แค่คิดว่า
กูอยากรู้แค่นี้เลยให้เรากันเลยแบบนี้ไปตลอด
เราจะพอ จะทำ
กูไม่ได้ล้อเลียนกู
จนวันตายตาม
หน้าที่ของลูก
พูดนะ
เขาตามหลักคำสอนจริงเลยเมื่อไหร่จะเลิกกัดกูสักทีลองทำหมาเหรอทำสวดมนต์กัดกูไม่ปล่อยเลยไม่เข้าใจเป็นหมากางเกงใหญ่
ในบทบาทสมมตินั่นเนี้ย ให้กับแม่คนนี้ยังไงเพราะหนูก็อยากจะตอบแทนพระคุณของเขาอะค่ะก็ไม่อยากให้เขา ลง ไปข้าง
อืม
เลย
ล่างลงไปแบบ
กูอยากรู้แค่นี้เลยมา
ไป
3,000 คนก็ได้รับได้กันเลยทีเดียว
แบบ อบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูรู้เลยว่า
ลองไม่ด่าพระนะ
ที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้คือเขามีความทุกข์มากๆอะค่ะ
นมัสการนะครับกันเลยทีเดียว ทำให้มันอลังการงานสร้างไปเลยปีใหม่ทั้งที
เพราะว่ามันเหมือนกับ แบบมองไปเขาก็ตาเขาก็เศร้าๆแล้วก็แต่ปากเขาก็จะพูดแต่คำที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็แบบ
มึงไม่ต้องเตรียมประทัดดอกไม้ไฟมาไม่มีกูไม่ใช้
กูนี่ลุ่งลิ่งไปหมดแล้ว
มึงจะไปจุดอะไรในห้องประชุม
มันก็สงสารเขาอะค่ะ
อีอาจารย์ใส่แว่นคนหนึ่งที่ชอบ
เปลืองไฟ
ค่ะอาจารย์
พูดจา
จุดไฟ
ชี้โทษไป
คะอีก
เผาทิ้ง
ปาก
ชี้โทษ
ให้เขาจุด
ติดคอ
ไป
กันโน่นมึง
นะ
ตามเหตุตามปัจจัย
ไปยืนดูเอา
ฆราวาสนั่นน่ะ
ค่ะคำถาม
กูให้มึงนั่ง
มึงเป็นโรค
สุดท้ายค่ะ
สมาธิข้ามปี
ปัญญาอ่อนประสาท
อาจารย์
มึงจะเอาพุทธไปสวด
อะไรจะมา
การที่
ทำไม
นั่งกัดกูเพื่ออะไร
หนูกับน้องสาวอย่างเงี้ยบางที
จะสอนการ
มีการมา
กูเห็น
สัจฉา
สนทนา
มานั่ง
ยะการ
คุยกันเกี่ยว
อัดคลิปด่ากู
สาธยาย
กับเรื่องแม่
ว่าสอนย้อนแย้ง
มันบาปไหมคะเพราะบางทีแบบ
บอกคนไม่
เดี๋ยวอาจารย์
บางทีเรา
ต้องสร้างวัตถุ
ปักกิจต่อมูลนิธิ
เหมือนปรับทุกข์กัน
แต่
พุทธ
ว่าแม่
ก็ไปให้
โฆษหน่อย
เป็นแบบทำไมแม่
คนสร้างเจดีย์
ว่าหนังสือสัจ
เป็นแบบนี้แบบเนี้ย
พระพุทธเจ้าสั่งเรื่องการสร้างเจดีย์
ฉายะ ไอ้เล่ม
หรือว่า
หรือเปล่า
ใหญ่เนี่ย
หนูควรจะไม่ต้อง
มึงอ่านพระธรรมคัมภีร์
มีพอถึง
พูด
มา
สัก
อะไรเกี่ยวกับเรื่อง
ไหนตอบกูซิ
3,000 เล่มไหม
แม่เลย
พระพุทธเจ้าสอนให้มึงทำ
ในทางที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
เจดีย์หรือเปล่า
ใช่ไม่ควร
น้องอะค่ะ
เจดีย์
พูด
นี่กูยังไม่รู้เลยนะว่าได้
ที่คู่ควรต่อการสร้าง
เรื่องไม่ดีเราไม่
หรือไม่ได้แต่
มีไหม
ควรพูด
กูสั่งหนังสือ
มี
แม้จะเป็น
ก่อนละ
แล้วกูสอน
แม่จะเป็นพี่เป็นน้องเป็น
เกิดไอเดีย
ขัดกับหลัก
ญาติกัน
ปิ๊งตอน
คำสอน
ถ้าไม่ได้
ที่มา
ยังไง
พูดเพื่อให้
มีคนพูดมาเมื่อกี้นี้น่า
ตอบกูซิ
เกิดเหตุปัจจัยในการ
จัดเหมือนกันเว้ยเกิดจัดสัก
มึงบอกกูขัด
แก้ไขปัญหาได้
ครั้งหนึ่งวะเพราะปี
แย้งเนี่ย
ไม่หาวิธีทางแก้ทางออกได้ไม่ต้องไปพูด
หน้ากูจัดไม่ทันแล้วกูจัดได้แค่ปีนี้ เพราะปีหน้า
แล้วมึงบอกว่ากู
มัน
เนี่ยกูไป
เอาเงิน
จะเป็นการ
ไม่อยู่
ไปถวายวัด
ระบายความทุกข์
เขาดาวไม่ได้
เอาถวาย
มากกว่ามัน
แล้วกูไป
พระ
จะเป็นการ
บวชก่อนแล้ว
เอาแล้ว
ระบาย
ปีหน้า
ถ้ากูไม่เอาเงินไปถวาย
อารมณ์ความรู้สึก
ไม่ทัน
พระแล้วกู
ของตัวเอง
ปีใหม่
จะเอาเงินไปถวายใครอ่ะ
แล้วก็
กูได้แค่ปีนี้แหละ
มาพูดกันให้มันเกิดเป็นธาตุของ
กูเอาเงินไว้กับ
กูสั่งก่อนเลย
อกุศลมากกว่า
3,000 เล่ม
ไวยาวัจกรโอนเข้าบัญชีวัด
มันไม่ได้ไปเป็นในธาตุของกุศล
แจกเป็นของที่ระทึก
มี
เพราะนั้นให้
ปีใหม่
ไวยาวัจกรเป็นผู้ดูแลทรัพย์นั้น
หยุดพูดซะ
ไม่ต้องสารแน
ทำไม
ค่ะได้
มาให้กูเซ็นหนังสือ
กูจะถวายไม่ได้
เลยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณ
ให้กูไม่มีเวลาเซ็น 3,000
มึงไม่มี
มากๆเลยนะคะ
เล่ม
เงินถวาย
อาจารย์เดิน
กูมือ
นะกูก็เลย
ทางปลอดภัย
ฉีกเลยนะ
อิจฉา
นะคะ
กูเซ็นไม่
ว่า
จ้า
สวัสดี
ไหวนะ
งั้นเถอะ
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
สาธุจ้า
แต่เดี๋ยวจะ
สวัสดีครับ
แล้วปิดคอม
ประทับตาให้
อาจารย์
เมนต์เก่งมาก
เดี๋ยวจะมีโลโก้
สวัสดีจ้า
กล้าด่า
ประทับตาคนตื่นธรรม
ครับ
แต่ไม่กล้าให้คนมาแสดงความเห็น
ผมจะถามอาจารย์ว่า
เดี๋ยวประทับให้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เรื่องครอบครัวเนาะผมจะถามต่อว่า
คนประเภทนี้นี่มันทุเรศใช้ไม่ได้นะ
ไม่อยากไปกูไม่ได้เชิญมึงจ้าอย่าสารแนมากูไม่เชิญมึงก็ไม่ต้องสารแน
เวลาเราไม่พูดเราปิดวาจากับ
กูไม่กลัวมึงหรอก
มา
เขาเนี่ยแล้ว
กูจะด่าก็ด่าไปเถอะ
ตอนนี้งานปีใหม่กูตื่น
แต่เวลากูด่า
เขารู้สึกว่า
เต้นมาก
กลับรับให้
เรา
เพราะกูอยากจะรู้ว่า
ได้เลยนะ
เหมือนไป
จะเกิดขึ้นได้
ใครเป็นลูก
ต่อต้าน
จริงไหมเนี่ย
ศิษย์มาในสำนักนั้นน่ะ
เขาหรือว่าเราไป
กูลุ้นมากเลยงานปีใหม่เนี่ย
ตัดคลิปกูไปให้มันด้วยนะ
ทำให้
สวดมนต์ข้ามปีเนี่ย
ไม่ใส่ใจ
สันดานเสีย
เขาจัดกันมาเยอะแล้ว
เขาอะไรอย่างเงี้ยครับเราควรจะทำยังไง
กูเคยพูดไปแล้วนะ
กูอยาก
กับคนใน
ว่าอย่ามาอัดคลิปถึง
จัดให้มันถูกต้อง
ครอบครัว
กูก็ยังไม่เลิกอัด
สักปีนึงซิว่าเป็นแบบแถวเป็นแถวเป็นแนวแถวเป็น
เที่ยวตีละลานชาวบ้าน
เราไม่ใส่ใจ
ตัวอย่างให้สัก
อีสำนัก
เขาหมายความ
ทีหนึ่ง
มึงเนี่ยนะ
ว่าไงนะ
เหมือนแบบเราเงียบๆไปอะไรเงี้ยครับ
ตัวดีเลยนะสำนักพวกมึงเนี่ย
กูจะรับสัก 3,000
กูด่า
เราไม่
คนกู
มึงตัว
ได้พูด
ดูซิว่า
เดียว
แต่ว่าเ
จะรับ
นะ
ราก็
ไหวไหม
กูเรียกมึงเป็นตัวแล้วเนี่ย
จะมีใคร
คอยถาม
กูไม่เรียกมึงเป็น
มาไหมกูอยากจะ
คอยอะไรเงี้ยเขา
คนละ
รู้เหมือนกันจะมากองอยู่ที่ที่เดียวที่กูจัดงานเนี่ยสัก 3,000
แต่ว่าพ อเหมือน
ทุเรศทุลังจริงๆ
คนได้ไหม
มันยังไงเนาะ
กูจะจัดให้ยิ่งใหญ่อลังการเลย 31 ธันวา
หมายถึงใครเนี่ยอันเนี้ย
ปิด
4 ทุ่ม
หมายถึงพ่อผมอะครับ
คอมเมนต์นี่เก่งนัก
หมายถึง
อ๋อ
ปากดีแต่ไม่กล้า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
4 ทุ่ม
รับคำแสดงความเห็น
3 ทุ่มครึ่งก็ได้เริ่ม
ก็วางเฉยไปคือเราไม่คุยเพราะอะไรล่ะ
เที่ยวละลานชาวบ้านเที่ยวด่า
พวกมึงชอบนั่ง
เราไม่ได้มีเจตนาอะไร
ชาวบ้าน
สวดมนต์กัน
ไม่ดี
ใช่
ยาวๆ
กูไป
เรา
มึงมาสวด
ทำอะไรให้มึง
ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีก็คือเรา
หน่อย
กูไปทำอะไรให้มึงเดือดร้อนเหรอ
เงียบๆเรา
กูยังไม่ได้เจอกูยังไม่รู้นะสถานที่ที่ไหน
เปิดรับบริจาคสร้างศาลา
เรา
นะกูยัง
สร้าง
ก็เวลา
ไม่รู้นะ
วิหาร
บอกเขา
เหมือนตอบ
กูพูดไว้
ไปสร้าง
ห้วนๆ
ก่อนตอนนี้
ทำไมตัวเองเป็น
อะไรอย่างงี้มั้ง
กูเตรียมไว้ก่อน
คนบอกเอง
ผมผมตอบแบบ
เนี่ยพวกมึงเริ่มสารแหน่แล้ว
เดี๋ยวกูค่อยหาที่ทีหลัง
ตอบแบบ
เริ่มมีการถาม
ไม่ได้
แต่กูคิดว่าหาได้ไม่
แล้วใครเหรอคะอยาก
อาจจะ
ยากนะ
รู้จังเลยใคร
เขาอาจจะฟังไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยครับ
ขอวาร์ปหน่อยสารแหน่
เหมือนพูดในลำคอแล้วมัน
กูจะด่าใครก็เรื่องของกูไม่ต้องมายุ่ง
แล้วเขารู้สึกว่าเราไปแบบ
อย่าสารแหน่ให้มันมากนะ ฟังอย่างเดียว
ไม่สนใจไม่ใส่ใจเขาอะครับ
ไม่ต้องไปตามหา
ถ้าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นโทษอย่างเงี้ยเป็นโทษเป็นภัยพิจารณาดูแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็แค่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่พยายามฝึกฝนอบรมตัวเองให้พูดมากขึ้นกับพ่ออย่างเงี้ยให้มันอยู่ในบริบทที่สมเหตุสมผลไม่ใส่อารมณ์
ครับ ครับ
วางใจเป็นกลางอย่างเงี้ยส่งเคราะห์เขาตามเหตุตามปัจจัย อืม
ครับอาจารย์ ได้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีจ้า
คือแบบมีเรื่องทุกข์ใจ ลูกเขาแบบว่า ไปอยู่หอ แล้วเขาก็แบบ ชอบไปเที่ยวตามสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันเป็นสถานที่อโคจร แต่ก็บอกก็เตือนเขาก็ เหมือนกับว่าเขาต้องหาเงินเรียนเองเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากฟังเราเลย ก็เลยรู้สึกแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ อาจารย์ช่วยแนะนำ ช่วยหาทาง ให้ รู้สึกดีขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
เราปิดเพลงบทสวดมนต์ก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
คำถามเราก็คือว่า ยังไงนะลูกเราทำไมนะไปเรียนหนังสือไปอยู่หอหา
ใช่ใช่
หาเงินเรียนเอง
ใช่ค่ะ
แล้วเราต้องการอะไรนะ
เราเห็นเขาเข้าไปในสถานที่ที่แบบว่าเป็นร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะโพสต์ให้เราเห็นว่า เป็นเหล้าเป็นช็อตช็อตช็อตอย่างเงี้ย เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกไม่ คือห่วงอ่ะ ก็เลยมันไม่มีความสบายใจ
อ่า อ่าฮะ
ก็ไม่รู้ จะพูดจะเตือนยังไงกับเรา เราเหมือนกับว่าเรา ไม่ได้ดูแลเขา
อือฮึ
คือเราเป็นคนที่ อายุเราอะไม่ได้มากมายแต่ว่าหัวเข่าเราอะ มันไปทำงานหนักๆอะไรไม่ไหว ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ช่วยลูก พูดอะไรไปเขาก็ไม่อยากจะเชื่อ ก็เลยรู้สึกว่าเตือนไปก็เหมือนกับว่าแบบ
อืมก็ตามนั้นเลย
จะ
ตามนั้นเนาะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยของมัน คือเขาหาเงินด้วยตัวเขาเองเขาส่งเสียตัวเองเรียนหนังสืออย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงหน้าที่เราก็คือแนะนำบอกกล่าวเขาเท่าที่เราสามารถตักเตือนได้
จะ อืม จ้ะ
ตักเตือนได้ก็ตักเตือนถ้าตักเตือนไม่ได้ก็วางเฉยหน้าที่คนเป็นพ่อเป็นแม่
จ้ะ
ก็หน้าที่คือห้ามลูกเสียจากบาป
จ้า
หน้าที่คือห้ามไงส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะฉะนั้นเราห่วงได้แต่เราต้องมีสติสัมปชัญญะในการห่วง
จ้า
ห่วงอันดับแรกคือห่วงตัวเราเองก่อนว่าเราเนี่ยสามารถวางอารมณ์ตัวเองได้แล้วหรือยังถ้าเราตักเตือนเขาด้วยอารมณ์เอาตัวเราเองเป็นที่ตั้งเอาความอยากของตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม อ่า
แน่นอนความสุขเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้อยู่แล้วและความสุข
จ้า
เนี่ยมันก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นกับลูกได้ด้วยเราเจ้ากี้เจ้าการมากเกินไป
จ้า
ไปวุ่นวายกับเขามากเกินไปเขาก็จะเกิดความทุกข์อีกหน่อยก็พอเวลาพูดอะไรก็จะไม่อยากฟัง
อืม
ฉะนั้นเราต้องกลับมาแก้ไขที่ใจเราเองด้วยการที่เวลาเตือน
จ้า
ก็คือเตือนถือว่าเราทำหน้าที่ของความเป็นแม่แล้ว แต่ส่วนที่เขาจะฟังหรือไม่ฟังเขาจะทำหรือไม่ทำให้เป็นเรื่องของเขาเราก็ต้องพิจารณาตามเนี้ยว่าเออมันเป็นตัวเขามันเป็นชีวิตเขาเราจะเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการหรือไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เราทำได้แค่หน้าที่ของความเป็นแม่คือห้ามลูกเสียจากบาป
จ้า
แต่ถ้าห้ามแล้วลูกไม่ฟังก็ต้องวางเฉยให้เป็นเราต้องยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมความเป็นพ่อเป็นแม่คือหลักสัตว์หลักของความว่าพรหมวิหารสี่คือมีความเมตตากรุณามุทิตากับเขาแล้วเมื่อเราทำสามอย่างนี้เต็มที่แล้วเราก็ต้องวางอุเบกขาให้เป็นพยายามอย่ามารู้สึกว่าทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราไม่ได้ไปมีบทบาทอะไรในชีวิตเขา
ค่ะ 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 จ้า
ถ้าเราไม่ได้มีบทบาทอะไรในชีวิตเขามันก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราตักเราเตือนอะไรเขาก็อาจจะฟังก็ได้หรือเขาอาจจะไม่
จ้า
ฟังก็ได้ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย
จ้า ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
อืม
ครับพอดีว่าผม ขออนุญาตสอบถามอาจารย์เรื่องที่แบบว่าเวลาเราเล่น เล่นเกี่ยวกับไพ่อะไรเงี้ยครับเราสามารถนั่งสมาธิแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้มันเกิดความโลภได้ไหมครับอาจารย์
มันก็ได้อะแต่คำถามคือไปเล่นมันก็โลภอยู่แล้วไง แล้วเราจะไปดับความโลภยังไงในเมื่อสุดท้ายเราก็ไปสร้างเหตุปัจจัยของความโลภอยู่ดีแล้วมันจะช่วยอะไรกันได้ เหมือนเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปวิ่งลงโคลนอ่ะแล้วก็กลับมาอาบน้ำใหม่ก็วิ่งลงโคลนอีกแล้วเราก็บอกว่าอยากให้มันสะอาดอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะสะอาดอ่ะ เอออาบน้ำเสร็จปุ๊บวิ่งลงโคลนใหม่อาบน้ำเสร็จปุ๊บวิ่งลงโคลนใหม่
ครับ มัน อ๋อครับแต่ว่าในเรื่องตรงนี้คือเกี่ยวกับความโลภหรือว่าอะไรเราไม่สามารถตั้งสติได้เหรอครับอาจารย์หรือว่ายังไงครับ ถ้าเวลามันเกิด
ตั้งสติได้อยู่แล้วถ้าเราฝึกตัวเอง คำถามคือแล้วจะไปเล่นทำไมอ่ะเราเล่นเพื่ออะไรนะตอบอาจารย์สิ
ผม ประมาณว่า เอาง่ายๆคือไม่อยากทำงานปกติทั่วไปแต่ว่าอยากใช้เงินหาเงินอะไรเงี้ยครับอาจารย์
อือฮึก็คืออยากใช้อาชีพนี้
ใช่ครับเกี่ยวกับการลงทุนอะไรต่างๆแต่ว่าที่มันเกิดอยู่ตอนเนี้ยคือผมไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก็เลยว่าพอจะมีวิธีไหนไหมที่มันสามารถ ควบคุมความโลภหรือว่าไม่ให้เราแบบหลงเกินไปอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงว่าเราหาชีพด้วยการเล่นไพ่อย่างนี้เหรอ เลี้ยงชีพด้วยการเล่นไพ่อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ถ้าจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็เราจะฝึกจิตยังไงไม่ให้มันเกิดความโลภอะครับ
มันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นความโลภนะ มันเป็นการพนันเราต้องเข้าใจคำว่าการพนันการพนันเนี่ยมันเป็นเหตุเสื่อมแห่งทรัพย์ เหตุของมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเหตุของการเสียทรัพย์ ดังนั้นการไปเล่นมันไม่มีทางเลยที่มันจะไม่เสียทรัพย์ มันต้องเสียทรัพย์แน่นอนดังนั้นเราจะบอกว่าเออไม่โลภไม่โลภก็มาไปสร้างเหตุอยู่มันจะไม่โลภได้ยังไงมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เราไปหาเลี้ยงชีวิตผิดไงเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีความได้เงินได้ทองตามความพอใจของเราได้เหตุมันก็ผิดแล้วผลมันจะไม่ผิดได้ยังไง ผลมันก็ต้องผิดไปตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้นการเล่นไพ่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย มันคือมันเล่นมัน เล่นแล้วมันก็เสียไงเวลาเสียสะสมเข้าสะสมอ่ะเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะผัสสะมันกระทบตลอดเวลาแล้วเราบอกว่าเราจะฝึกสติเพื่อให้พอประมาณในการเล่นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คนเล่นพนันมันเป็นเหตุเสื่อมไงเราจะให้มันเป็นเหตุของความเจริญได้ยังไง
ครับ ซึ่ง ในตรงนี้คือผมไพ่ที่ผมเล่นนะครับมันไม่ใช่เป็นการพนันโดยรวมเลยแต่ว่ามันเป็นกีฬาโป๊กเกอร์ครับซึ่งอันเนี้ยโป๊กเกอร์มันสามารถที่จะเป็นการ หมอบได้หรือว่าอะไรได้ตลอดแต่แค่ผมไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ครับอาจารย์ก็เลยว่าอันนี้มัน
กีฬาโป๊กเกอร์คืออะไรไม่เข้าใจอะไรคือกีฬาโป๊กเกอร์
อ๋อมันจะเป็นไพ่โป๊กเกอร์อะครับอาจารย์
ไพ่โป๊กเกอร์คืออะไร
อะไรนะฮะ
มันก็คือการพนันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือการพนันในไทยแต่ว่าต่างประเทศเขาเป็นกีฬาครับที่เขาแข่ง
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือไม่ต่างประเทศแต่มันคือการพนันมันไม่เกี่ยวกับถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายแต่มันคือการพนัน
ครับ
การพนันก็คือการพนันมันเป็นเหตุของการเสื่อมทรัพย์เราอย่ามาหาข้ออ้างว่ามันถูกต้องผิดก็คือผิด มันไม่ใช่กีฬาคนอื่นจะมองเป็นกีฬายังไงแต่โดยสัจจะความจริงคือมันเป็นการให้ลุ้นเป็นการไปลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้จะหมอบจะต่ำจะสูงอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันคือการพนันเป็นการลุ้นโชคเป็นการเสี่ยงโชค อย่างลอตเตอรี่ในประเทศไทยนี่ก็เรียกว่าผิดเหมือนกัน
ครับ
ต่อให้มันจะถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่แต่มันคือการเสี่ยงเป็นการเหตุเป็นการเสียทรัพย์ทั้งนั้น สุดท้ายแล้วเหตุปัจจัยมันคืออะไรเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ การเล่นการพนันทุกอย่างทุกชนิดไม่ว่าจะถูกจะผิดกฎหมายก็ตามแต่มันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์เราอย่ามาเอามาอ้างว่ามันถูก ผิดก็คือผิดสุดท้ายแล้วมันไปนำไปสู่ความเสื่อมแล้วเราพิจารณาตัวเองซิว่าทุกวันนี้มันเป็นทางเสื่อมของเราไหมหรือมันเป็นทางเจริญของเราลองตอบอาจารย์ซิ
ทางเสื่อมครับอาจารย์ก็ไม่ได้มี
ก็นั่นไง
เลย
ก็นั่นไงมันเป็นทางเสื่อมเห็นเห็นอยู่ชัดๆอยู่แต่เราจะพยายามไปหาเหตุหาปัจจัยให้มันเป็นทางเจริญให้ได้ในเมื่อมันเป็นทางเสื่อมมันจะไปเปลี่ยนแปลงให้เป็นทางเจริญได้ยังไง ผลของมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันต้องไปลุ้นเอาการลุ้นเอาไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายมันจึงเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ไงเพราะมันลุ้นเอาคำว่าลุ้นคือเป็นค่าสถิติ100 ครั้งอาจจะได้ครั้งเดียวก็ได้คำถามคือครั้งเดียวนั้นจะคุ้มกับ100 ครั้งที่เสียไปได้ยังไงมันจึงไม่สมเหตุสมผลนั่นแหละจึงเรียกว่าการพนัน นั่นแหละมันจึงเป็นเหตุของการ เป็นจึงเป็น ทางเสื่อมแห่งทรัพย์
ครับ ครับผมขอบคุณมาก
ค่ะพอดีจะปรึกษาอาจารย์นิดนึงเรื่องการนั่งสมาธิอะค่ะ
อืม
คือเวลานั่งสมาธิอะค่ะ พอเรานั่งถึงจุดจุดหนึ่งอะน้ำตาจะไหล แบบไหลออกมาเยอะมากเลยค่ะแต่ไม่ได้เศร้านะคะคือมันแบบ
อืม
มันเงียบเงียบคือมันนิ่งแต่ว่า <laughs> เราคือน้ำตามันไหลแบบจนเปียกไปหมดเลยอะค่ะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือมันต้องไหลหรือมันต้องไม่ไหลกันแน่ค่ะพยายามจะ control ไม่ให้ไหลแต่มันแบบมันก็ยังไหลออกมาอยู่ดีอะค่ะอาจารย์
ก็เรื่องของมันไม่ต้องไปสนใจจะไหลไม่ไหลมันเป็นอาการทางกายมันจะเป็นยังไงก็แค่รับรู้แล้วก็ทิ้งมันไปแค่นั้นเองมันอยากไหลก็ปล่อยให้มันไหลไปมันไม่ไหลก็ไม่ไหลไม่ไหลแค่นั้นเองไม่ต้องไปสนใจกับน้ำตา
อืม
มันเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติมันอาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้ไปตามเหตุตามปัจจัย
อ๋อ อืมก็คือเราก็นั่งต่อไปคือปล่อยก็มันไหลก็ช่างมันงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่อย่าไปปรุงแต่งนะมันอาการมันออกมาได้ก็เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยของการปรุงแต่งให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็พยายามกลับไปมีสติอยู่กับลมหายใจไปมีสติอยู่กับพุทโธอย่าไปไหลไปคิดอะไรมันเกิดอะไรมันเกิดอารมณ์อะไร
อืม
รับรู้และทิ้งวางลงไป
อื ม อืมพอดีตอนที่นั่งอะค่ะคือไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะคือแบบมันเหมือนแบบอยู่ดีมันก็ไหลออกมาแบบเนี้ยค่ะอืม
ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ได้คิดอะไรเลย อ๋อก็ปล่อยมันไปก็เลยไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเงี้ยค่ะหรือว่ามันแล้วแต่คน
ไม่ต้องไปสนใจที่คนอื่น มันเป็นไปได้เท่านั้นแหละมันเป็นไปอาการทางกายมันเป็นไปได้หมดอะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจหน้าที่เราคือมีสติโฟกัสอยู่กับลมหายใจ
ค่ะ อืมค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะพอดีก็ฟังการนั่งสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยคือไม่จริงๆแล้วเคยฟังอาจารย์เหมือนจริงๆเราไม่ต้องสนใจเลยป่ะคะว่าเราต้องนั่งถึงหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าเราต้องนั่งให้เป็น ว่าเราต้องนั่งเป็นสมถะหรือว่าวิปัสสนาถูกไหมคะคือเราไม่ต้องสนใจเรื่องเลเวลเพราะว่าแบบอย่างบางฟังคนอื่นเขาก็จะบอกว่าเอ้ยหนึ่งสองสามสี่คืออะไรพยายามจะเข้าใจแต่ว่า
ใช่
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าไอ้หนึ่งสองสามสี่มีความจำเป็นไหมว่าเราจะต้องนั่งให้ได้สี่ อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จำเป็นน่ะหนึ่งก็พอแล้วเหลือเฟือแล้วในการภาวนาวิปัสสนาให้หลุดพ้น
อืม อืมแค่นั้นเราก็คือแค่เรานิ่งสงบละทิ้งทุกอย่างละทิ้งกิเลสและตัณหาเผากิเลสไปนี่ก็ถือว่าพอเพียงใช่ไหมคะ
พอสิเจตนาคือเพื่ออะไรล่ะ ถ้าเพื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็เห็นได้ไงถ้าเห็นได้มันก็แค่นั้นเอง
เจ็ดอืม ค่ะ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะอาจารย์